ตลาดบ่ายนะคะ วันนี้ เรามาชมตลาดนัดกัน มาเที่ยวตลาดนัดที่ดอยสะเก็ดนะคะ ถ้ามีอะไรขายบ้าง
เออ พร้อมเพย์ มันไลน์มาละ
อันนี้คือเห็ดอะไรอะคะ
อันนี้เห็ดลม
อ๋อ
ตำน้ำพริก อันนี้เห็ดไข่ห่าน มีเห็ดแดง มีเห็ดฟาน
มันใหญ่เบ้อเริ่มเลย หนูไม่เคยเห็น ขอบคุณนะคะ ก็ไม่มีอะไร ก็มีผัก มีอะไรขาย อ่ะ อันนี้ก็คือวิถีชาวบ้าน ถ้า ตังแบงค์ย่อยก็มีตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้าน ที่ตอนบ่ายเขาก็จะออกมาจ่ายตลาดซื้อกับข้าวทำอะไร เราเองก็มาซื้อกับข้าวเหมือนกันนะคะ
เอาไหนครับ 15 บาท 20 บาท
หวีใหญ่มากๆ เลยนะคะ
20 บาท 15 เดี๋ยว
อันนี้ พอดีมาซื้อกับข้าวกับ พี่เขาพามา ก็เลยไลฟ์ให้ดูตลาดสด เห็นยอดน่าจะเป็น ทางขึ้นดอยนะคะ มันจะเป็นทางโน้นน่าจะไปเลี้ยวขวาแต่เราจะไม่ได้ไปเพราะว่า เราซื้อของแล้วเราก็จะกลับบ้าน ก็ไม่มีอะไรก็มีเนี่ยค่ะวิถี ชาวบ้าน ธรรมดา